คนพบผมอีกเช่นเคยนะครับ POO KOZA 1นะครับ ผมก็ได้เล่นในโทรศัพท์นะครับ วันนี้จะไปเล่น CVC จัดอันดับกันนะครับ เล่นโซนฟรีสไตล์ดี เล่นโซนฟรีสไตล์เนาะ เล่นโซนฟรีสไตล์ เดี๋ยวทุกคนก่อนจะดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โซนฟรีสไตล์กันเลย ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ ไม่ใช่เจ็บคอนะครับ <laughs> เดี๋ยวอีก สัก อาทิตย์สองอาทิตย์ผมก็จะทำเกี่ยวคลิปการกินอาหารนะครับ เล่นอะไรดีว่า เล่นซองควงกับ XM8 เอา ซองควงคู่ไอ้ห้า ใส่ เก็บเสียงแล้วก็แม็ก3ก็ คลิปหน้า แล้วก็ดำจับนะครับ แล้วก็ยา ที่แก้หอบนะครับ มาไปกันเลยนะครับ ยาเก้ากล่องก็น่าจะพอนะครับ เต็มหัวไหมละน้องเต็มหัวละน้อง โอ้โอ้ บาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บสาหัส โอ้โอ้ เอา ผมก็มาเล่นสดๆเลยนะครับไม่ต้องตัดต่อกันนะครับ รู้ไหมทำไมสาเหตุที่ผมไม่ตัดต่อ กูตัดต่อไม่เป็นไอ้ห่า เต็มหัวไปละน้องเต็มหัวไปละน้อง หันปืนไม่ทันนะครับ โอ้โห ไม่ติดหัวเลย โอ้โห โอ้โห ไอ้ห่า เอ้า กูจะยิงตัวนี่ มันไปโดนตัวนู่น ไอ้สัตว์ ไอ้หำ เอ้า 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 หลัง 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 เอ้า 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 โอ้โห เกลียดจังเลยนะ พวกลอยหลังเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ เต็มหัวแต่ไม่ตายนะครับ ผมจะมาสอนแบบไม่เปิดสโคปกันนะครับ ลากหัวแบบไม่เปิดสโคปกันนะครับ ทำง่ายนิดเดียวนะครับ ก็แค่เราลากปื๊ดแบบนี้ เราต้องหัดนะครับ เราต้องหัดนะครับ บอกเลย ถึงจะเป็นเราต้องหัดนะครับ โอ้โห ไม่ติดนะครับ ดุ้ม ดุ้ม ตายไปสิไอ้น้อง คิดจะงัดกับพี่ งัดกับคนผิดแล้ว โอ้โหย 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 มึงคิดว่ามึงโหดเหรอ มึงคิดว่ามึงโหดเหรอ มึงฆ่ากูได้แล้วมึงคิดว่ามึงโหดเหรอ ปั๊ม ตาย ตายกา ตายกากระโดดนะครับ ปั๊บ เต็มหัวไป เต็มหัวไป โอ้ย อย่าบอกผมตายหมัดนะ สเต็ปมันต้องมา สเต็ปมันต้องมา สเต็ปมันต้องมาครับ สเต็ปมันต้องมา ปั๊บ ปั๊บ ไม่ติดหัวนะครับ ติดแค่เม็ดสองเม็ด ไม่โดน มันอยู่ไม่นิ่งด้วยแหละ โอ้ย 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 มึงเกือบตายไปไอ้ห่า ปั๊ม ไอ้พวกชอบตอดเนี่ย โอ้โห กูเกลียดจังนะ กูเกลียดนะ กูบอกเลย กูเกลียด กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง เต็มสมดไอ้สัตว์ โอ้โหย มึงนะมึงเดี๋ยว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  มึง เมื่อกี้มึงฆ่ากูมึงฆ่ากูเมื่อกี้มึงฆ่ากู เฮ้ย เอ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่า กูว่าหลังยิงโอ้โหกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูถ่ายไม่ปิดไอ้สัตว์ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับกี่นาที6 นาทีแล้วนะครับ โอ้ โอ้โห ไม่ได้ยิงมันเลยเฮีย เอา กูตายฟรี เมื่อกี้ กูไม่ได้ยิงมึง โอ้ โอ้หลังยิงหลังยิง ย่อก่อนย่อก่อน มึงไม่ยอบกู อีห่าอีห่ามึงไม่ยอบกูมึงไม่ยอบกูเหรอ ปั๊มโอ้ยมันรู้ซะก่อนนะครับ กินตายกู เดมอน3แล้วไงใครแคร์สัตว์ ปั๊บปั๊บ ลืมนะครับผมจะมาสอนแบบ no scope กันนะ โอ้โหไม่ติดเลย โอ้โอ้กว่าแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ซาก ไม่ตายไม่ตายไม่โอ้ โห ช็อตนี้โดดช็อตนี้เด็ดนะครับไม่ใช่โดด เด็ดนะครับเด็ด เต็มหัวไปเสียปื๊ดเต็มหัวไปเสียปื๊ด ปั๊มเต็มหัวไปเสียปื๊ดเต็มหัวไปเสียปื๊ด แล้วพวกนี้มันตามโปรหรือว่าทำบักวะ เน็ตผมก็ดีอยู่นะ เต็มหัวไปสิน้อง มึงจะอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห มันเก่งเหลือเกินนะหลอยเนี่ย กูหลอยมึงคืนบ้าง โอ้โหโดนกระทะ โดนกระทะเมื่อกี้โดนกระทะไอ้สัส ไอ้สัสเอ้ย โอ้ยิงไม่ทันโอ้โห นี่ครับสเต็ปตั้งไอวอลนะครับ แบบนี้นะครับคอยดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหติดกำแพงผมยังไม่โหดนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ ปั๊ม แบบนั้นนะครับถึงเรียกว่าโหด โอ้ไม่ตาย โอ้โหเกินไปบอ เกินไปบอ ไม่ติดหัวสักเม็ด หลังยิงสายลอยเนี่ยกูเกลียดแรงกูเกลียดอย่างแรงเลย ไอ้ห่ากูว่ามีคนลอย กูว่าแล้ว ปั๊มปั๊ม อีตัวนี้อีตัวนี้มึงตายกูอีตัวนี้ เอา กูตายมันไม่ใช่มันตายกู ปั๊บ ของโอ้โหโทรศัพท์กูแหลกเลยกูเปิดกี่แอปวะ ปั๊ม ไม่โดน เน้นนะครับจังหวะนี้ช็อตเด็ดนะครับ ปั๊มปั๊ม เน้นนะครับเน้น เอาไม่ตาย ช็อตเด็ดนะครับช็อตเด็ด กูบ่ได้เท่ามึงไอ้ห่าล่ะ กูอยู่โซนนี้นะมึงอยู่โซนนั้นไปเลยนะ เอากูตายตั้งยืนกูตายตั้งกระโดดเลย ปั๊บปั๊บไม่โอ้เพื่อนตอดไอ้สัส เอาสายลอยลอยลอยมึงลอยเก่งจังเลยเนาะ หัวแหกไปสิครับช็อตนี้ โดนนะครับเลือดเหลือหนึ่งอะครับ ปั๊มปั๊มไม่ติดหัวก็ตายนะครับบอกเลย ขอปั๊มยาแป๊บ โคตรโหดกระโดดถีบ แต่สำหรับ วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ